ชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ ประจำเดือนจะมาหลังจากหยุดยาประมาณ หนึ่งถึงสี่ วันค่ะ ส่วนยาคุมชนิด ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ประจำเดือนจะมาในช่วง เจ็ด เม็ดสุดท้าย
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ หยุดกินยาคุมแล้วประจำเดือนไม่มา อันตรายหรือไม่นะคะ จุดประสงค์ในการกินยาคุมนะคะ ก็เพื่อคุมกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นยาคุมชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดหรือว่า ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ การรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ ประจำเดือนจะมาหลังจากหยุดยาประมาณ หนึ่งถึงสี่ วันค่ะ ส่วนยาคุมชนิด ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ประจำเดือนจะมาในช่วง เจ็ด เม็ดสุดท้าย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ในขณะที่กินยาคุมเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องประจำเดือนเท่าไหร่ ประจำเดือนก็จะมาอย่างสม่ำเสมอค่ะ แต่หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะเคยเจอปัญหาว่าพอหยุดกินยาคุมแล้ว ประจำเดือนเริ่มไม่มาเป็นปกติ มาไม่สม่ำเสมอ ซึ่งถ้าหากว่าหยุดกินยาคุมแล้ว แล้วประจำเดือนไม่มานะคะอันดับแรกเลยนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะตรวจการตั้งครรภ์ค่ะ เวลาที่เหมาะสมในการตรวจการตั้งครรภ์นะคะ ถ้าหากว่าครบกำหนดที่ประจำเดือนควรจะมาแล้ว เคลื่อนไปประมาณ เจ็ด วัน แล้วประจำเดือนยังไม่มา ก็แนะนำว่าให้ตรวจการตั้งครรภ์ หรือจะตรวจหลังจากการมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ก็สามารถตรวจการตั้งครรภ์ได้ค่ะ เพราะบางครั้งถ้าเกิดตรวจเร็วเกินไป ก็อาจจะยังได้ผลเป็นลบอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าประจำเดือนก็ไม่มา ตรวจการตั้งครรภ์แล้วก็ไม่มีการตั้งครรภ์นะคะ แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แน่ชัด แล้วก็ทำการรักษาค่ะ การหยุดกินยาคุมนะคะ จะมีผลข้างเคียงแต่ละคนนะคะ ไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนของแต่ละคนโดยมักจะมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งนะคะ อาการที่พบได้บ่อยนะคะ ก็คือเวียนศีรษะ แล้วก็มีอาการคลื่นไส้ ซึ่งอาการนี้นะคะ เป็นอาการที่พบได้บ่อย เนื่องจากมีความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายค่ะ แต่ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ อาการก็จะดีขึ้นค่ะ สองนะคะ ก็คืออาการปวดท้องน้อยค่ะ เพราะว่ายาคุมนะคะ จะมีหน้าที่ช่วยในการปรับการทำงานของผนังมดลูกให้เป็นปกติการหยุดใช้ยาคุมจึงทำให้เกิดการบีบตัวของมดลูกอย่างแรง เพื่อให้เลือดที่ผนังมดลูกหลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือน จึงทำให้มีอาการปวดท้องน้อย สาม ค่ะ มีอาการเป็นสิวเป็นฝ้า ข้อดีอีกข้อหนึ่งของการกินยาคุมนะคะ ก็คือช่วยลดสิว เพราะยาคุมมีส่วนช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมน ช่วยการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้น เมื่อหยุดกินยาคุมจึงทำให้ผู้หญิงนะคะ มีอาการสิวฝ้าขึ้นได้ค่ะ สี่ นะคะ มีน้ำหนักตัวที่ลดลงเพราะในระหว่างที่เรารับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ จะทำให้ระดับการเผาผลาญเนี่ยลดลง และเมื่อหยุดกินยาเม็ดคุมกำเนิด ก็ทำให้ระดับเผาผลาญของร่างกายเนี่ยปรับสูงขึ้น จึงทำให้มีน้ำหนักตัวที่ลดลงได้ค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ บางตัวที่มีระดับฮอร์โมนต่ำนะคะ จะทำให้มีอาการบวมน้ำ จึงทำให้มีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น ห้า นะคะ ก็คือทำให้มีอารมณ์ที่แปรปรวน เพราะในช่วงที่เราหยุดกินยาคุมใหม่ๆนะคะร่างกายจะยังปรับตัวได้ไม่ดีค่ะยังมีระดับฮอร์โมนที่ไม่คงที่นะคะจึงส่งผลทำให้มีอารมณ์แปรปรวนได้ค่ะ การกินยาคุมเป็นเวลานานๆนะคะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ค่ะเมื่อไหร่นะคะที่ควรจะหยุดกินยาคุมได้แล้วค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือแน่ๆคือเมื่อคุณตั้งครรภ์ค่ะในบางคนนะคะหากรับประทานยาคุมอยู่อาจจะมีบางช่วงที่ลืมกินยาหรือว่ากินยาไม่ต่อเนื่องก็อาจจะทำให้ตั้งครรภ์ได้เมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าหรือสงสัยว่าตัวเองตั้งครรภ์นะคะให้หยุดกินยาคุมทันทีค่ะสองนะคะเมื่อรู้สึกว่ามีภาวะหรือมีอาการข้างเคียงจากยาคุมค่ะเช่นนะคะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวหรือว่ามีผื่นลมพิษต่างๆขึ้นตามผิวหนังก็ให้หยุดกินยาคุมทันทีค่ะแล้วปรึกษาสูตินรีแพทย์นะคะสามค่ะเมื่อถึงวัยที่หมดประจำเดือนแล้วนะคะ เช่นนะคะผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองโดยเฉลี่ยแล้วอายุของผู้หญิงวัยทองจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีค่ะหรือถ้าหากว่าเริ่มสังเกตว่าหยุดกินยาคุมแล้วประจำเดือนก็ไม่มาหรือเมื่อครบรอบที่ประจำเดือนควรจะมาแล้วก็ไม่มาอันนี้ให้สงสัยนะคะถ้าหากว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้วก็ให้หยุดกินยาคุมได้เลยค่ะ หลังจากหยุดกินยาคุมนะคะแนะนำว่าไม่ควรปล่อยให้ท้องทันทีค่ะควรเว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณสามเดือนนะคะจึงจะเหมาะสมในการตั้งครรภ์เพราะว่าในช่วงนี้นะคะร่างกายกำลังปรับตัวปรับฮอร์โมนต่างๆให้เข้าสู่ภาวะปกติให้เป็นไปตามธรรมชาติโดยประจำเดือนก็จะเริ่มมาอาจจะช้าบ้างหรือว่ามีอาการแบบกระปิบกระปอยก็เป็นเรื่องที่ปกติค่ะแต่เมื่อผ่านสามเดือนไปแล้วระดับฮอร์โมนในร่างกายจะสมดุลขึ้นเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะคะหลังจากหยุดกินยาคุมใหม่ๆควรจะใช้วิธีการคุมกำเนิดด้วยการใช้ถุงยางอนามัยไปก่อนค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วหลังจากหยุดกินยาคุมก็จะตั้งครรภ์ได้ในเวลาประมาณสามเดือนหรือนานกว่านั้นก็ไม่ควรเกินหนึ่งปีค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าหยุดกินยาคุมแล้วประจำเดือนไม่มาก็ควรจะตรวจการตั้งครรภ์ด้วยค่ะเพราะในบางคนนะคะเมื่อหยุดกินยาคุมก็มีการตั้งครรภ์ทันทีเลยค่ะสรุปนะคะหลังจากหยุดกินยาคุมแล้วประจำเดือนไม่มาตามกำหนดเช่นชนิดยี่สิบเอ็ดวันหยุดไปแล้ว หนึ่งถึงสี่ วันประจำเดือนก็ยังไม่มาหรือแบบยี่สิบแปดเม็ดในช่วงเจ็ดเม็ดสุดท้ายประจำเดือนก็ยังไม่มานะคะแนะนำว่าควรจะตรวจการตั้งครรภ์ด้วยนะคะแต่ถ้าตรวจแล้วไม่มีการตั้งครรภ์นะคะแนะนำว่าให้ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุแล้วก็การรักษาที่ถูกต้องค่ะหากเพื่อนๆนะคะชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะคลิปที่ให้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพแบบนี้กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยค่ะช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย